นี่ก็ผมพบกันอีกเช่นเคยกับช่องKhnMeuxng TOYในคลิปนี้ก็มาต่อกับตัว LEGO Ultraman นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอุลตร้าแมนเจ้าพ่อนะก็เป็นตัวที่2นะครับใน คอลเลกชันในซีรีส์นี้ผมเนี่ยดู ตัวอุลตร้าแมนนะผมก็จะเป็นรูปแบบด้านหน้าเนี่ยก็จะมียานนะผมแล้วก็เป็นตัวอุลตร้าแมนนะผมแล้วก็เนี่ยเป็นหุ่นยนต์เหมือนเดิมครับผม ตัวนี้ ชิ้นส่วนเนี่ยน่าจะเป็น เหมือนจะอยู่ เป็นอาวุธนะผมเนี่ยเท่าที่ดูน่าจะเป็นอาวุธนะครับแล้วก็ตัว แรกที่เราประกอบเนี่ยมันจะเป็นข้อต่อตรงนี้ ใครจำกันได้ครับผมตัวด้านหน้ายานที่เป็นปืนนะผมน่าจะเป็นข้อต่อบริเวณตัวอาวุธนะครับผม เนี่ยด้านหลัง โอเคด้านข้างก็เป็นหุ่นยนต์นะผมอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นตัวอุลตร้าแมนเจ้าพ่อนะผม นี่ด้านบนก็จะบอกว่าเป็นกล่องหมายเลข2นะผมเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับ แกะออกมาก็เหมือนเดิมนะครับผมมี ในส่วนของตัว สติกเกอร์มาให้สติกเกอร์เนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่าตัวอุลตร้าแมนจี๊ดนะผมแล้วก็นี่จะเป็นขั้นตอนการประกอบครับผม แบบนี้ มาแกะกันเลยครับ ชิ้นส่วนเหมือนจะเยอะกว่านะครับผม อนุญาตเช็คกล่องนะครับผมตัวแรกเนี่ยจะมีเพียง 44 ชิ้น เท่ากันนะครับผมตัวเจ้าพ่อก็มี 14 แต่ว่ารู้สึกเหมือนจะเยอะกว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบ ตัวอุลตร้าแมนกันก่อนแล้วกันนะครับผมหน้าตาก็ไม่มีมาให้นะผม นี่ผมใส่เป็นหน้ากากเข้าไปครับ นี่แบบนี้ ติดแขนนะครับ ซ้าย นี่ครับแล้วก็ใส่มือเข้าไปครับ แบบนี้ นี่ครับผมเรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบตัวยานกันต่อแล้วกันนะครับผมตัวยานก็เริ่มขั้นตอนที่1ก็ เหมือนกันนะครับผมใช้เป็นพื้นนะครับคือเป็นวงกลมแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวยึดนี้2ชิ้นครับผมใส่เข้าไป นี่นะครับผมแล้วก็ ติด ตัวนี้นะครับผม สองข้างครับ นี่นะครับผมแล้วก็ทำการปิด ด้วยแผ่นใหญ่นะครับผม ปิดเข้าไปเลยครับ เนี่ยพอเราปิดแล้วก็ ประมาณนี้หนูอันนี้จะเป็นขั้นตอนที่1กับ2นะผมขั้นตอนที่3นะครับจะเป็นเหมือนปีกเล็กๆผมเป็นเหมือนเกราะนะผมที่อยู่ทางด้านซ้ายกับขวานะครับผม ก็ เรามาประกอบกันเลยครับ ใช้ตัว เล็กนะครับผมนี่ อ๋อมันบอกให้ประกอบเข้าไปเลยนะผมก็ติดเข้าไปเลยครับ ด้านบนแบบนี้ ส่วนทางด้านข้างนะครับผมก็ ติดตัว นี่ครับนี่สามเหลี่ยม นี่ครับแบบนี้แล้วก็ หาชิ้นที่เป็นชิ้นส่วนใหญ่ อันนี้นะครับผม ติด ด้านล่างครับ นี่แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะติดเป็นตัว เล็กตัวนี้ครับ ก็ ติดเข้าไปเลยครับผม อีกส่วนหนึ่งนะผมก็ที่พลาดไม่ได้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์นะผม ก็ตัวใหญ่เนี่ยจะเป็นเลข1นะครับ นี่ครับ ก็ติดเข้าไปครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็นเลข ที่5นะครับ แบบนี้นะครับผม ก็จะติด ทำชิ้นส่วนไปอีกข้างหนึ่งนะผมก็กลับมานะผมอีกด้านหนึ่ง ก็ทำการติดตัวสามเหลี่ยมนะผม3ช่องไปเหมือนเดิมครับ นี่แล้วก็ติดตัวใหญ่เข้าไป นี่แล้วก็ติดตัวเล็ก เข้าไปแบบนี้ ตอนนะครับผมขออนุญาตกลับไป เมื่อกี้อีกรอบแล้วกันนะครับผม เหมือนจะติดผิดครับ มันจะมีเป็นชิ้นส่วนทางด้านหน้านะครับผม ตัวนี้เป็นทางด้านหลังใช่ไหมครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ย เราจะพลิกมาจะใช้ เหมือนตัวสามเหลี่ยมตัวนี้ครับ ตามรูปนะแล้วก็ติดกับตัวนี้ ตัวด้านหน้าอีกชิ้นหนึ่งครับ เนี่ยจะลักษณะแบบนี้แล้วก็ ทำการติด ตัวนี้ไปอีกอันหนึ่งเป็นตัวนี้ตัวปิดตรงนี้ ก็ปิดไปแบบนี้ครับ นี่แล้วก็ติดสติกเกอร์เลข2ครับ แบบนี้นะผมอันนี้ก็ นำมาประกอบเข้าไป นี่ครับผมก็ได้ประมาณนี้นะผมถัดมาจะทำแบบนี้อีกข้างหนึ่งนะผมเป็นข้างนี้ ก็ทำเหมือนเดิมนะผม แกะตัวนี้ออกก่อนนะนี่เราติดผิดนะครับ ทำการติด เข้าไปแบบนี้ นี่ครับผมแล้วก็ จะประกอบตัวนี้อีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับก็ทำการ ติด นี่ผมชิ้นนี้เข้าไป นี่ครับแล้วก็ติด ตัวนี้เข้าไปแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มา ประกบกันแบบนี้ตัวใหญ่เข้าไปติดเลยครับ นี่ ใส่ตัวนี้ด้านหน้าครับผม นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วก็ตัวด้านหน้าเนี่ยเราจะทำการติดสติกเกอร์เนี่ยเมื่อกี้เราไม่ได้ติดใช่ไหมครับ ก็พลิกมานะผม ติดสติกเกอร์จะเป็นเลข ด้านหน้าจะเป็นเลข5นะครับ นี่เรียบร้อยครับผมพลิกมาอีกด้านหนึ่งครับอันนี้ก็ ติดใหม่หมดเลยนะครับผม โอเคครับผมเรียบร้อย ถัดมานะครับก็จะเป็นขั้นตอน พลิกมานะผมจะเป็นขั้นตอนที่6นะครับผมพลิกมาแบบนี้ตัวที่6ก็จะเป็นเหมือนการประกอบตัวเหมือนปืนเลเซอร์นะผมนี่ ก็ใช้ตัวนี้ผม1ชิ้นนะครับ ทำการเสียบตัวนี้เข้าไป แบบนี้ครับผม ตัวที่2จะใช้ตัวนี้ผมเข้าไปยึด นี่ เรียบร้อยครับผมแล้วก็ใส่ตัวสีใสเข้าไปครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็ใส่เป็นตัว นี่ แล้วก็มาติดนะผมทางด้านหลังครับ นี่ ก็ทำเหมือนกันอีกชิ้นนะครับผม ติดเข้าไป ใส่ตัวสีใสนะครับ ติด จะงอยเข้าไป นี่แล้วก็ติด ไปเลยครับผม โอเคครับผมเรียบร้อยนี่ครับสำหรับตัวยาน ก็ทำการประกอบเสร็จสิ้นมันจะเหลืออีกชิ้นสุดท้ายเนี่ยผมก็ติดทางด้านหลังครับ นี่แบบนี้ แล้วก็นำสติกเกอร์นะผม แผ่นสุดท้ายผมติดเข้าไปเลย นี่ครับผมก็ ในสุดก็ทำการประกอบตัวยานอุลตร้าแมนเจ้าพ่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับตัวยานก็จะดูเหมือนเป็นถึก โคตรจะถึกนะผมตัวนี้เสร็จนะผมตัวอุลตร้าแมนเจ้าพ่อเนี่ยส่วนเนี่ยน่าจะเป็นส่วนของบริเวณ สะโพกกับหน้าท้องนะผมตัว บั้นท้ายนะตัวเอวนะผมนี่ส่วนนี้เพราะว่าตรงเนี้ยใช่ครับจะเป็นส่วนนี้หน้าท้องส่วนด้านข้างเนี่ยจะเป็นเนี่ยส่วนลำตัวด้านล่างแบบนี้ครับผม ก็นี่คือเป็นส่วน ตรงนี้แน่นอนนะครับผมการประกอบก็น่าจะง่ายขึ้นนะผม ก็เนี่ย ประกอบเสร็จนะผมใครมีคำถามก็ถามได้ใต้คอมเมนต์แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็น่าจากไปกับตัวอุลตร้าแมน เจ้าพ่อนะผมก็คลิปนี้ใครมีคำถามหรือใครหาเจอส่วนที่3กับส่วนที่4ก็มาคอมเมนต์บอกชี้เป้าให้ละกันนะผมจะไปจัดมานะผมโอเคคลิปนี้ก็มีนี้ก็สามารถที่จะนั่งได้เหมือนกันนะครับสำหรับอุลตร้าแมนเจ้าพ่อแบบนี้ นั่งได้ไปเลยครับผม นี่ครับผมโอเคก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าผมไปแล้วครับเจอครับสวัสดีครับ